สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Lumixfriend วันนี้แอดมินจะมาแนะนำการตั้งค่าการบันทึก HDMi RAW Data Output ในกล้อง Lumix S ไฟว์ เริ่มไปเลย ให้เพื่อนๆกดเข้าที่เมนู เข้าที่สัญลักษณ์วิดีโอ จากนั้นเลื่อนไปที่สัญลักษณ์แผ่นฟิล์มตัวที่สอง ให้เพื่อนๆเลือก HDMi RAW Data Output ให้เปิดเป็น On นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆเข้าไปตั้งคุณภาพไฟล์ที่เราจะบันทึก ซึ่งกล้อง Lumix S ไฟว์ นั้น สามารถบันทึกคุณภาพวิดีโอ สูงสุดได้ถึง ห้าจุดเก้า เค ส่วน frame rate นั้นสามารถเลือกเป็น ยี่สิบสี่ เฟรม ยี่สิบห้า เฟรม และ สามสิบ เฟรมได้ โดยเพื่อนๆสามารถเข้าไปตั้งที่สวิตช์ เอ็น ที เอส ซี หรือ พาว ต่อไปเพื่อนๆต้องเข้าไปตั้งที่หัวข้อ Time Code เลือกที่ HDMi Time Code Output ให้เลือกเป็น On และสุดท้ายให้เพื่อนๆเข้าไปตั้งที่ HDMi Record Output ซึ่งจะอยู่ที่หน้าเมนูฟันเฟือง ในหัวข้อ In Out จากนั้นกดเข้าไปที่ HDMi Record Output ให้เพื่อนๆตั้งเมนู HDMi Recording Control ให้เปลี่ยนเป็น On ทำไมต้องตั้งเมนูนี้ เพราะว่าเราจะได้กดบันทึกวิดีโอจากปุ่ม Record ของกล้องได้เลย จากนั้นเราจะไปที่ตัวบันทึกแยกก็คือ Atomos Ninja V กดเข้าไปที่ Input ให้เราเช็คที่ Source ว่าคุณภาพที่เราจะบันทึกนั้นตรงต่อความต้องการของเราหรือเปล่า ต่อไปให้เพื่อนๆกดที่หัวข้อ Trigger ให้เปลี่ยนเป็น HDMI หากเราไม่ตั้งนะครับ เราจะไม่สามารถกดบันทึกที่ตัวกล้องได้ ต่อไปเราต้องเข้าไปเช็คที่ Record นิดนึง ว่าไฟล์ที่เราจะบันทึกนั้นเป็น Prores Raw หรือยัง เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถบันทึกไฟล์ Prores Raw จากกล้อง Lumix S ไฟว์ เข้าไปยังตัวบันทึกแยก Atomos Ninja V ได้แล้ว หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว Lumixfriend ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ